ตำนานบางระจันเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่โด่งดังในประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งเล่าถึงความกล้าหาญและความเสียสละของชาวบ้านบางระจันที่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับกองทัพพม่าในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา เรื่องราวนี้สะท้อนถึงความรักชาติ ความสามัคคี และความมุ่งมั่นในการปกป้องแผ่นดิน แม้ไม่มีทรัพยากรมากมายเหมือนกองทัพ บางระจันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดสิงห์บุรีในปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2308 ช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา กองทัพพม่านำโดยแม่ทัพ เนเมียว สีหบดี บุกเข้ามาเพื่อทำลายกรุงศรีอยุธยา ขณะนั้นชาวบ้านบางระจัน ซึ่งเป็นกลุ่มชาวบ้านธรรมดา แต่มีจิตใจกล้าหาญ ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มนักรบ เพื่อปกป้องบ้านเกิดของตน ชาวบ้านสร้างค่ายเพื่อเป็นฐานที่มั่นในการป้องกันตัวเอง ค่ายบางระจันตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ พอล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่ช่วยในการตั้งรับ เช่น แม่น้ำและป่าละเมาะ แม้ชาวบ้านจะมีเพียงอาวุธพื้นบ้าน เช่น ดาบหอก และธนู แต่พวกเขาก็สามารถต่อสู้กับกองทัพพม่าได้หลายครั้ง โดยเฉพาะการใช้อุบายและความสามัคคีทำให้บางระจันกลายเป็นปราการสำคัญที่ต้านทานพม่าได้อย่างยาวนาน หลังจากต่อสู้มาได้ประมาณ 5 เดือน ค่ายบางระจันถูกกองทัพพม่าตีแตกในที่สุด เพราะจำนวนกำลังพลและอาวุธของชาวบ้านไม่เพียงพอที่จะต่อกรกับกองทัพพม่าที่มีกำลังมากกว่า ตำนานบางระจันสะท้อนถึงความรักในแผ่นดิน และความกล้าหาญที่ไม่ได้มาจากความแข็งแกร่งของร่างกายหรืออาวุธ แต่จากจิตใจที่ไม่ยอมแพ้